พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันจันทร์ที่หนึ่งกันยายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณเดบรา เพียส แมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ทรัพย์สมบัติฝ่ายวิญญาณ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในมัทธิวบทที่หก ข้อยี่สิบ แต่จงสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ที่ไม่มีแมลงจะกิน และไม่มีสนิมจะกัด และที่ไม่มีขโมยขุดช่องลักเอาไปได้ คุณเดบรา เพียส เป็นพยานว่า
ดิฉันกับสามีกำลังเตรียมย้ายไปอยู่บ้านหลังเล็กลง การย้ายบ้านที่เล็กกว่าหมายถึงการต้องบริจาคหรือทิ้งข้าวของที่สะสมไว้ในบ้านปัจจุบัน สำหรับดิฉัน นั่นหมายถึงการต้องบอกลาของสะสมโบราณที่เคยสะสมไว้กับพี่ชายชื่อบ๊อบในยุค เก้าสิบ จากการเดินทางล่าขุมทรัพย์ร่วมกัน เราสองคนเหมือนออกผจญภัยตามหาเศษเสี้ยวแห่งอดีต บ๊อบจะเดินดูตามชั้นวางเพื่อหาของเล่นในวัยเด็ก ส่วนดิฉันจะก้มหน้าก้มตาค้นหากล่องถังดีบุกเก่าๆที่มีลวดลายกราฟิกสมัยโบราณ บ๊อบจากไปหลายปีแล้ว และของสะสมที่ตั้งโชว์อยู่ในบ้านก็เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจถึงการผจญภัยเหล่านั้น แต่ตอนนี้ถึงเวลาต้องปล่อยวางแล้ว ในช่วงเวลานั้นของชีวิต การสะสมของพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก แต่วันนี้เมื่อดิฉันเก็บของทั้งหมดลงกล่องใบใหญ่ ข้อพระคัมภีร์ที่อ่านในวันนี้ก็ผุดขึ้นมาในใจ ทรัพย์สมบัติทางโลกไม่ว่าจะเป็นเงินของใช้หรือของสะสมโบราณไม่มีคุณค่าในสวรรค์ พระเยซูทรงสั่งสอนให้เราสะสมทรัพย์สมบัติในสวรรค์แทน การนมัสการและเชื่อฟังพระเจ้า การแสวงหาพระองค์ผ่านพระคัมภีร์ การสนับสนุนคริสตจักรด้วยสิบลด ของประทานและเวลา การอธิษฐานเผื่อผู้อื่น การมีเมตตาและให้กำลังใจ การแบ่งปันความเชื่อผ่านงานเขียน สิ่งเหล่านี้คือทรัพย์สมบัติฝ่ายวิญญาณของดิฉัน และทรัพย์สมบัติเหล่านี้มีคุณค่าไม่ใช่เพียงแค่ในโลกนี้ แต่ยังรวมถึงในบ้านนิรันดร์ของดิฉันบนสวรรค์ด้วย ข้อคิดสำหรับวันนี้ ทรัพย์สมบัติฝ่ายวิญญาณมีคุณค่านิรันดร์ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่ย้ายบ้านใหม่ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้ความปรารถนาของข้าพระองค์ทั้งหลาย คือการสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้บนสวรรค์ โดยตระหนักว่าทรัพย์สมบัติของข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ที่ไหน ใจของข้าพระองค์ทั้งหลายก็อยู่ที่นั่นด้วย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ